สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สวัสดีทุกคน สวัสดีราชินีแห่งบ้านทุกคนนะคะ วันนี้พี่ซี่ก็มีเรื่องราวจะมาเล่าให้พวกเราฟังอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ย้อนกลับไปเทปก่อนๆนะคะ เราพูดถึงเรื่องว่าเราต้องรู้จักตัวเองก่อนว่าเราเป็นใครมาจากไหนมาโลกนี้ทำไม แล้วก็ตายแล้วเราจะไปไหนอย่างเงี้ยนะคะ เราพูดคร่าวๆไปแล้วใครอยากรู้กลับไปดูคลิปก่อนๆเนาะ ทีนี้เราก็พูดในเรื่องของการกำเนิดราชินี พวกเราเนี่ยเป็นราชินีเป็นผู้หญิงเนาะ พี่ซี่ก็เลยใช้คำพวกเราว่าเป็นราชินี ทีนี้ราชินีเนี่ยคลอดออกมาแล้ว แล้วถัดจากนั้นราชินีต้องไปไหนอ่ะทำอะไรต่อ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังในเรื่องของราชินีพอคลอดออกมาแล้วต้องทำยังไง แต่วันนี้เราย้อนเท้าความไปนิดนึงค่ะ ว่าราชินีเนี่ยก่อนที่จะคลอดเนี่ยค่ะ เราพระเจ้าบอกมาว่าเราถูกสร้างมาจากดินใช่ไหมคะ ก็คือว่ามนุษย์คนแรกเนี่ยถูกสร้างมาจากดินก็คืออาดัมใช่ไหมคะ แล้วถัดจากนั้นนะคะก็ มีการสืบสายพันธุ์ด้วยกับการที่มีอสุจิผสมกับรังไข่ แล้วก็ไปพนักในมดลูกใช่ไหมคะ ถัดจากนั้นนะคะก็จะเป็นก้อนเลือดก้อนเนื้อ แล้วก็มีวิญญาณ เมื่อราชินีอยู่ในท้องคุณพ่อไอ้คุณแม่ ราชินีอยู่ในท้องคุณแม่เนี่ยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะคะ ราชินีก็จะเริ่มมีวิญญาณเข้ามาในท้องแล้ว แล้วทีนี้เราก็ใช้ชีวิตอยู่ในครรภ์มารดาเนี่ยเราไม่รู้หรอกใครพูดอะไรข้างนอกบางทีเราก็จำไม่ได้ถูกไหมคะ แล้วทีนี้พอเราใช้ชีวิตอยู่ในท้องเนี่ยประมาณ สามสิบแปด หรือว่า สี่สิบ สัปดาห์ เราก็จะคลอดออกมาเป็นมนุษย์เบบีตัวเล็กๆนั่นเอง ทีนี้พอเราคลอดออกมาแล้วอะค่ะ เราบริสุทธิ์ถูกไหม ใครจะมาเลี้ยงยังไงเราพ่อแม่เราเขาก็เลี้ยงไปแบบไหนเราก็จะเป็นแบบนั้น เราสังเกตเวลาเราไปโรงเรียนถูกไหมคะ เวลาเราไปโรงเรียนปุ๊บ พ่อแม่เพื่อนสอนอีกแบบนึง ความคิดความอ่านคำพูดเขาจะเป็นอีกแบบนึง ความคิดความอ่านของเราก็จะเป็นอีกแบบนึง พ่อพ่อแม่เราก็สอนอีกแบบนึง ฉะนั้นเด็กทุกคนนะคะที่คลอดออกมาปุ๊บอะพวกเขาบริสุทธิ์ทั้งนั้นแหละ แต่ว่าอยู่ที่ว่าพวกเขาอะจะโดนแต่งแต้มสีสันยังไง พ่อแม่จะสอนยังไง สิ่งแวดล้อมจะสอนยังไงอย่างนั้นนะคะ ก็เลยทำให้เด็กคนนี้พัฒนามาเป็นราชินีที่ดี หรือว่าราชินีที่ไม่ดีมันอยู่ตรงนี้ล่ะค่ะอ่ะหลังจากที่เราคลอดออกมาแล้วนะคะ เราก็จะมีส่วนประกอบอยู่สองส่วน ส่วนแรกก็คือวิญญาณ อีกส่วนหนึ่งก็คือร่างกายของเราใช่ไหมคะ เวลาเราตายร่างกายเราก็ยังอยู่แต่วิญญาณไม่มีมันก็พูดอะไรไม่ได้แล้วถูกไหมคะ ทีนี้พี่ซี่จะเปรียบว่าร่างกายของเราที่บอกว่ามันมีอยู่สองส่วนนั้นน่ะ ส่วนแรกก็คือวิญญาณเปรียบเหมือนมือพี่ซี่อันนี้นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เป็นร่างกายของเราพี่ซี่ก็จะเปรียบเป็นถุงมือ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าวิญญาณเราดีมีนิสัยดี เราก็จะไปบังคับถุงมือให้ทำยังไงในสิ่งที่ดีได้หมดเลย ยกตัวอย่างเช่น อันนี้พี่ซี่ใส่ถุงมือแล้วนะ ก็ถ้าเกิดว่าวิญญาณบอกว่าให้ไปทางนี้อย่างเงี้ย เออมือมันก็จะไปใช่ไหม ถ้าเกิดว่าให้ไปทางนี้ อ่ะก็จะไปตามนั่นหมายความว่าวิญญาณที่มันอยู่ข้างในอะค่ะ ต่อให้มันสั่งอะไรอันเนี้ยก็จะทำตามเห็นไหมคะ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าไม่มีวิญญาณแล้วอันนี้ก็เหมือนกับไม่มีชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือ concept นะ เราต้องรู้ว่าเราออกมาเนี่ยมันมีสององค์ประกอบก็คือวิญญาณกับกับชีวิตที่มันเป็นด้านร่างกายของเรา ทีนี้พอเราคลอดออกมาแล้วเนี่ย เราไม่รู้วิธีการใช้ชีวิตเราไม่รู้ว่าเอ้ยแล้วแล้วคู่มือการใช้ชีวิตเรามันเป็นยังไงเราสังเกตสิปากกาเนี่ยมีคนสร้างไหมคะมีคนสร้างแล้วคนสร้างเขาบอกไหมว่าเวลาใช้ปากกาต้องใช้ยังไงต้องกดก่อนนะแล้วก็จับแบบนี้นะแล้วก็เขียนใส่กระดาษนะคอมพิวเตอร์มีคนสร้างไหมคะมีคนสร้างเขาก็จะบอกว่าคู่มือของการใช้คอมพิวเตอร์เป็นยังไงคะอ่ะซ่อมยังไงถ้าเสียแล้วทำยังไงเข้าไปกดตรงไหนเลยดูแลรักษายังไงอย่างเงี้ยค่ะชีวิตเราเองก็เหมือนกันพี่ซี่เท้าความไปแล้วนะคะว่าชีวิตเราเราไม่ได้เป็นคนสร้างเองพอเราไม่มีคนเราไม่ได้เป็นคนสร้างเองฉะนั้นน่ะเราก็ต้องกลับไปถามคนที่สร้างชีวิตเรามาว่าอ้าวแล้วคู่มือการใช้ชีวิตของเราล่ะพี่ซี่มันต้องใช้ยังไงอ่ะนะคะทีนี้เดี๋ยวพี่ซี่จะมาบอกว่าคู่มือการใช้ชีวิตของเราเราก็ต้องย้อนกลับไปว่าเราไม่ได้เชื่อในเรื่องที่ว่าเราวิวัฒนาการมาจากลิงเพราะว่าถ้าเราวิวัฒนาการมาจากลิงเนี่ยเราก็ไม่ต่างจากสัตว์ว่าเราตื่นมาก็กินนอนสืบพันธุ์ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็แสดงว่าเราใช้ชีวิตมันก็ไม่ต่างกับสัตว์หรอกแต่ว่ามันมีวัตถุประสงค์ของการสร้างไงคะสร้างมนุษย์เพื่อให้เราทำอะไรบางสิ่งบางอย่างวันนี้เรารู้หรือยังว่าเราถูกสร้างมาให้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนั่นคืออะไรทีนี้พอเรารู้แล้วว่าอ๋อพระเจ้าเป็นผู้ที่สร้างชีวิตให้กับเราฉะนั้นน่ะเราต้องมีความสัมพันธ์อยู่สองแบบนะคะก็คือความสัมพันธ์แบบนี้แบบแรกนะคะเป็นความสัมพันธ์แนวตั้งก็คือความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ถ้าเรามีความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ดีความสัมพันธ์ที่มันอยู่แนวนอนอย่างเงี้ยค่ะกับสัตว์กับพืชกับธรรมชาติเราก็จะเป็นการแสดงความสัมพันธ์ที่ดีด้วยสมมุติว่าเรารู้จักพระเจ้าอย่างเงี้ยค่ะเราก็แสดงความสัมพันธ์กับพระเจ้าดีใช่ไหมแสดงว่าเวลาเราไปพูดหรือว่าเราไปทำสิ่งต่างๆกับมนุษย์กับพืชกับสัตว์เงี้ยเราจะทำดียกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเรารู้ในเรื่องของพระเจ้าใช่ไหมคะเราก็แค่เฮ้ยเรารู้แล้วนี่ว่าเจ้าของของเราอ่ะคือพระเจ้าเปรียบเหมือนเวลาเราทำงานพี่ซี่เคยทำงานสายการบินมาฮานแอร์ค่ะเวลาเราไปทำงานปุ๊บอ่ะเรารู้ว่าเฮ้ยอาคารเนี้ยบริษัทเนี้ยมันไม่ใช่ของเรานะแสดงว่าสิ่งที่มันอยู่ในออฟฟิศทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นปากกาเครื่องถ่ายเอกสารกระดาษปากกาอะไรทุกอย่างที่มันมีอยู่นั่นน่ะเราก็จะรักษาดูแลมันให้กับพระเจ้าของเราหรือว่าให้กับเจ้านายของเราอย่างดีถูกไหมคะแต่ถ้าเราว่าไม่รู้จักว่าเราเป็นใครเราไม่รู้ว่าเราสถานะแบบไหนเราไม่ใช่ลูกจ้างอย่างเงี้ยเราก็เข้าไปปุ๊บเรากลางเลยอย่างเงี้ยเราทำเป็นเจ้าของธุรกิจเลยคิดว่าเราจะอยู่ในบริษัทนั้นนานไหมคะไม่นานถูกไหมเดี๋ยวเขาก็ไม่รักเดี๋ยวเขาก็ไล่เราออกอย่างนี้ก็เหมือนกันค่ะก็คือว่าเราอะมาอยู่ในโลกนี้เราต้องรู้ว่าเราอยู่ในฐานะของมนุษย์มนุษย์เนี่ยไม่ได้เป็นคนที่สร้างตัวเองฉะนั้นเราอยู่ในฐานะของผู้ที่ถูกสร้างพอผู้ที่ถูกสร้างเราก็ต้องทำตามเจ้านายของเราต่อมาในส่วนของเวลาเรามีวิญญาณในร่างกายของเราแล้วใช่ไหมคะเราก็ต้องขัดเกลาวิญญาณของเราเราก็จะสังเกตว่าคนดีๆในโลกนี้ค่ะเวลาเขาขัดเกลาวิญญาณของเขาอ่ะเขาไปไหนคะเขาไปวัดบ้างเขาไปทำบุญบ้างเขาไปละหมาดบ้างเขาไปเข้าโบสถ์บ้างอย่างเงี้ยค่ะเป็นการขัดเกลาจิตใจของเขาอ่ะให้มันบริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่เสมอแล้วสิ่งที่เขาต้องทำต่อไปนะคะก็คือเขาต้องรู้ว่าคู่มือที่พระเจ้าบอกมาก็คือว่าเเราจะมีวิญญาณเรามีโลกของวิญญาณก่อนก่อนที่เราจะมาอยู่ในครรภ์มารดาเนี่ยพระเจ้าได้บอกเราว่า แล้วพระเจ้าเนี่ยเป็นพระเจ้าที่แท้จริงของเราไหมอะไรเงี้ยพวกเราก็ทุกคนเลยได้ยืนยันเรียบร้อยแล้วว่าพวกเราเนี่ยมีพระเจ้าก็คือองค์เดียวก็คืออัลเลาะห์นั่นแหละอย่างเงี้ยค่ะถัดจากนั้นนะคะเราก็มาอยู่ในโลกของมารดาอย่างที่พี่ซี่เล่าให้พวกเราฟังไปแล้วถัดจากนั้นค่ะในโลกของของเราเนี่ยค่ะโลกที่เราใช้ชีวิตอยู่ไม่ว่าแต่ละคนจะสามสิบปีสี่สิบปีห้าสิบปีหรือบางทีแค่สิบปีก็เสียชีวิตแล้วถัดจากนั้นก็จะไปในโลกของสุสานนะคะไปอยู่ในโลกของสุสานซึ่งวิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้เราก็ไม่สามารถมองเห็นได้ถัดจากนั้นก็จะไปในโลกหน้าก็คือโลกที่พี่ซี่พูดไว้ว่าโลกของความนิรันดรอย่างเงี้ยอยู่ในสวรรค์นิรันดรหรือว่าอยู่ในนรกนิรันดรนั่นเองทีนี้ในส่วนของโลกวิญญาณเรายืนยันเรียบร้อยแล้วนะคะว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะมาทำความดีในโลกใบนี้เพื่อเราจะสะสมแต้มกลับไปให้พระเจ้าได้ตัดสินพิพากษากับเราแต่ทีนี้ตอนที่เราอยู่ในโลกของครรภ์มารดาค่ะคู่มือบอกว่าเราจะถูกกำหนดไปด้วยสี่เรื่องนะคะเรื่องแรกก็คือปัจจัยยังชีพหมายความว่าเราจะมีรายได้ยังไงรายได้เท่าไหร่เป็นคนรวยหรือคนจนอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยการขอดุอาเนาะข้อที่สองก็คือในเรื่องของอายุหรือว่าความตายทุกคนไม่รู้เลยว่าตัวเองจะตายวันไหนรู้แต่วันเกิดถูกไหมคะถ้ารู้ว่าพรุ่งนี้จะตายเนี่ยวันนี้ไม่ทำอะไรกันแล้วแหละที่ไร้สาระถูกไหมอ่าก็คือว่าเราไม่รู้วันตายก็คือจะโดนกำหนดตั้งแต่เราอยู่ในครรภ์เลยว่าเราจะมีอายุสักประมาณเท่าไหร่ตายหกสิบหรอหรือว่าตายสี่สิบหรอเมื่อเราไม่รู้สิ่งที่เราต้องทำคืออะไรคะเราต้องทำสิ่งดีๆทุกวันทุกวันนะคะต่อไปในเรื่องของการงานหรือเรื่องของความถนัดเราไม่รู้นะคะว่าเรามีความถนัดยังไงแต่ว่าพระเจ้ากำหนดให้เราแล้วตั้งแต่เราอยู่ในครรภ์มารดาซึ่งเราสามารถเรียนรู้ได้ยังไงคะเราจะชอบในสิ่งที่เราถนัดเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ชอบอะไรเงี้ยมันก็จะไม่อยากที่จะทำอะไรเหมือนการงานอย่างเงี้ยบางคนชอบวาดรูปใช่ไหมคะเราก็จะทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการวาดรูปบางคนชอบท่องเที่ยวก็จะทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวจะเป็นลักษณะแบบนั้นแหละให้เราไปค้นหาตัวเองดูว่าเราถนัดแบบไหนข้อสุดท้ายก็คือในเรื่องของความสุขค่ะที่เราจะโดนกำหนดมาในการในตอนที่อยู่ในครรภ์มารดาและทีนี้ทุกคนนะคะไม่มีใครที่จะแบบสุขตลอดโอ้ย happy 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 ตลอดเลยพี่ซี่หรือว่าทุกข์ตลอดเลยพี่ซี่ดูนี่ดังร้องไห้ทุกวันอะไรเงี้ยไม่มีถูกไหมคะมันก็จะมีทั้งทุกข์แล้วก็สุขปนเปกันไปเรื่อยๆทีนี้พอเรารู้ว่าเฮ้ยตอนที่เราอยู่ในท้องเนี่ยเราโดนกำหนดมาในเรื่องของสี่ข้อนี้เมื่อกี้ถัดจากนั้นเราคลอดออกมาแล้วแล้วเราคลอดออกมาในฐานะอะไรอย่าลืมว่าเราโดนกำหนดให้เราเป็นผู้หญิงบางคนโดนกำหนดให้เป็นผู้ชายเราต้องรู้ว่าฐานะของเราคือหนึ่งเป็นบ่าวของพระเจ้าต้องทำอะไรเราไม่ใช่ว่าไปทำอะไรตามใจเรานะคะเราต้องทำอยู่ในกรอบแล้วก็ในเรื่องถัดจากนั้นเราเป็นตัวแทนบนหน้าแผ่นดินนี้พระเจ้าบอกว่าสิ่งที่เราต้องทำคือให้เรามาเป็นตัวแทนบนหน้าแผ่นดินนี้แล้วตัวแทนล่ะคะตัวแทนคืออะไร ยกตัวอย่างเช่นไปเที่ยวต่างประเทศแล้วทีนี้มีเจ้านายบอกว่าเนี่ยเธอช่วยเอาเอกสารอันเนี้ยไปให้เอกอัครราชทูตอีกประเทศนึงหน่อยอะไรเงี้ยโดยที่เธอใช้สิทธิ์ได้เท่านี้เท่านี้นะอะไรเงี้ยแล้วก็เธอไปทำภารกิจเสร็จแล้วก็เธอก็ต้องกลับมาหาประเทศฉันเธอก็ต้องเอาเอกสารมารายงานฉันเหมือนกันเลยลักษณะแบบนี้ค่ะเป็นตัวแทนก็คือของเราเป็นตัวแทนบนหน้าแผ่นดินก็คือเป็นตัวแทนของพระเจ้าสิ่งที่เราต้องทำคือทำความดีตามกฎตามกรอบที่พระเจ้าบอกมาแล้วถัดจากนั้นเราก็เอาวิญญาณของเราที่ออกไปจากร่างของเราเนี่ยค่ะไปรายงานพระเจ้าว่าเฮ้ยเราทำอะไรไว้บ้างอะไรเงี้ยแล้วเราจะได้รับการตอบแทนจากพระเจ้านั่นเองนะคะถัดจากนั้นคุณสมบัติที่พระเจ้าจะให้เราตอนที่เราคลอดออกมาแล้วเมื่อกี้มีการกำหนดแล้วเนาะถัดจากนั้นจะมีเรื่องในคุณสมบัติว่าอัลเลาะห์หรือว่าพระเจ้าเนี่ยให้อะไรเราบ้างให้ในสิทธิ์ของการมองเห็นแต่การมองเห็นของเรามันไม่เหมือนกับสัตว์อื่นๆที่แบบเห็นคือเห็นแค่แค่นี้แหละเห็นเยอะกว่านี้ก็ไม่ดีเห็นผีด้วยดีไหมใครอยากบ้างอย่างเงี้ยก็คือจะเห็นแบบจำกัดแล้วเวลาเราได้ยินเราก็จะได้ยินแบบแบบจำกัดอย่างเงี้ยค่ะได้ยินด้วยแต่ว่าถ้าได้ยินแบบเยอะมากเกินเสียงโหยหวนอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากได้ยินถูกไหมคะหรือว่าได้ยินแบบมากกว่าเก้าสิบเดซิเบลอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ไม่โอเคที่จะได้ยินแบบนั้นนะคะต่อไปในเรื่องของความเมตตาพระเจ้าให้ให้คุณลักษณะของพระองค์อะค่ะให้เป็นส่วนนิดเดียวให้กับมนุษย์เท่านั้นเองเช่นในเรื่องของความเมตตาด้วยสมมุติว่าเรามีความเมตตาเราจะเอาความเมตตาเนี่ยไปใช้ตอนไหนถ้าเกิดว่าไม่มีการทดสอบเข้ามาในชีวิตของเราเมื่อไหร่เราจะหยิบยื่นความเมตตาให้กับคนอื่นบ้างสมมุติว่ามีคนมาหน้าบ้านพี่ซี่เนี่ยเขามาขอทุกวันเลยเขามาขอทานทุกวันเลยอ้าวถ้ามันไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เราจะเมื่อไหร่เราจะหยิบยื่นความเมตตาของเราให้กับคนอื่นล่ะคะน้องๆเนาะต่อไปในเรื่องของการให้อภัยยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าไม่มีสถานการณ์ที่คนมาทำให้เราโกรธอุ้ยโกรธจังเลยเนี่ยโกรธจะฆ่าคนนี้แล้วเนี่ยอะไรเงี้ยคือต้องมีเหตุการณ์ที่มันเข้ามาให้เราได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องใช้สติปัญญาในการให้อภัยคนนั้นให้ได้ถ้าเราให้อภัยได้นั่นแหละเราชนะค่ะเกมนี้นะคะถัดจากนั้นเมื่อกี้เรารู้แล้ว ว่าเอ้ยเราเกิดมามีอะไรที่มันเป็นข้อบังคับที่เป็นการกำหนดของเราพอเรามาอยู่ในโลกนี้ภารกิจของเราต้องทำอะไรตัวแทนที่พี่ซี่พูดคือเราต้องอยู่ในกรอบว่าเราต้องทำความดีอย่างเดียวที่เลือกคือเลือกดีอย่างเดียวค่ะห้ามเลือกชั่วถ้าเลือกชั่วผลลัพธ์คือลงนรกถ้าเลือกดีผลลัพธ์คือขึ้นสวรรค์สิ่งที่เราเลือกคือเราใช้สติปัญญาในการเลือกเลือกแบบไหนคะเลือกดีอย่างเดียวอย่างเงี้ยพูดพูดดีๆได้ไหมคะพูดดีๆพูดเพราะๆนะคะคิดคิดแต่สิ่งดีๆคิดสิ่งเพราะๆคิดแต่สิ่งดีๆอย่างเงี้ยค่ะคิดอะไรก็ได้ที่มันเป็นพลังที่มันเป็นสิ่งที่บวกๆให้เรามีพลังที่จะไปช่วยเหลือผู้อื่นหรือว่าทำให้ตัวเราเองเนี่ยมีพลังด้วยถัดจากนั้นนะคะมันก็จะเราทำภารกิจแบบนี้ไปทุกวันทุกวันแล้วก็จะอยู่ในโลกของสุสานและหลังจากนั้นเราก็จะตายไปพอเราตายไปเนี่ยค่ะ สิ่งที่เราต้องเจอเนี่ยเป็น pre-test เพราะว่าวิญญาณเรามันออกไปแล้วใช่ไหมร่างกายเนี่ยมันย่อยสลายแล้วแหละสิ่งที่นี้มันก็จะเหลือแต่วิญญาณเมื่อกี้เปรียบเหมือนมือพอเราออกไปแล้ววิญญาณเราออกไปแล้วค่ะสิ่งที่เราต้องเจอคือจะมีเทวทูตนะคะมาถามในสิ่งที่เรากระทำไปในโลกที่แล้วอะไรเงี้ยก็คือโลกโลกปัจจุบันเนี่ยค่ะ ในระหว่างที่เราทำในโลกปัจจุบันเนี่ยเราจะยอดเยี่ยมมากเลยรู้ไหมคะเราจะมีเราจะมีเทพคอยติดตัวเราด้วยนะเหมือนการ์ตูนเลยอ่าแต่เนี่ยเราต้องรู้นะเพราะว่ามันคือคู่มือการใช้ชีวิตของเรา มันจะมีเทพอะค่ะมาคอยจดบันทึกเลยวันนี้พี่ซี่ทำความดีอ่าได้ไปหนึ่งคะแนนพูดเพราะช่วยดูแลพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ไปหนึ่งคะแนนเอาถ้าเกิดว่าไปด่าเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยก็จะติดลบไปอีกอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนึกออกไหมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยก็คือว่ามีทั้งจดคะแนนในด้านที่ดีแล้วก็จดคะแนนในด้านที่ไม่ดีเวลาเราตายแล้วอะค่ะเราก็จะเอาคะแนนนี้แหละมารวบรวมแล้วก็จะมีการตัดสินพิพากษาว่าเราจะได้ขึ้นสวรรค์หรือเราจะได้ตกนรกกันนอกจากเทพแล้วก็จะมีตัวที่เป็นที่เป็นอะไรคะที่เป็นศัตรูของเรานั่นเองคืออะไรคะคือเราเราเราดูนี่ไหมแฮร์รี่พอตเตอร์อะค่ะเวลาเราดูปุ๊บแบบมันก็จะมีพวกมักเกิลใช่ไหมแล้วก็จะมีพวกพวกแม่มดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแม่มดก็จะมีฝั่งดีฝั่งไม่ดีก็เหมือนกันนะคะโลกเราอะค่ะที่เราอยู่เนี่ยไม่ใช่เฉพาะเผ่าพันธุ์มนุษย์นะคะเราก็จะมีเผ่าพันธุ์ยินหรือว่าชัยฏอนหรือว่าศัตรูมารร้ายนั่นแหละปีศาจเออปีศาจเข้าใจง่ายๆกับอีกอันนึงคือเผ่าพันธุ์มนุษย์แล้วเผ่าพันธุ์เผ่าพันธุ์อีกชีวิตนึงที่เรามองไม่เห็นเหมือนเขาอยู่ในโลกพ่อมดอย่างเงี้ยค่ะเขาอะใช้ชีวิตเหมือนกันกับเราเลยนะแล้วก็เราเนี่ยก็ใช้ชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์นี่แหละค่ะทั้งสองทั้งสองสปีชีส์เนี้ยอ่าเขาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วก็ก็ใช้ชีวิตอยู่ปกติฉะนั้นที่อย่างที่บอกว่าเราเลือกทำอย่างดีอย่างเดียวเวลาเราเจอเหตุการณ์อะไรก็คือเราใช้สติปัญญาทำอย่างดีอย่างเดียวแล้วก็ไอ้โลกที่มันเป็นปีศาจอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมากระซิบกระซาบเราบางทีมันบอกให้เรา คนนั้นมาทำนิสัยไม่ดีใส่เราเลยอ่ะงั้นเราด่ามันดีกว่าไหมอะไรเงี้ยเราฆ่ามันดีกว่าไหมหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยนั่นก็คือนิสัยที่โดนเป่าโดนบอกโดนกระซิบกระซาบจากชัยฏอนหรือว่าจากศัตรูมารร้ายนะคะแล้วจำไว้ว่ามันจะเป็นมันจะเป็นศัตรูคู่กับเราไปตลอดชีวิตเลยรุ่นลูกรุ่นหลานจนถึงวันสิ้นโลกเลยฉะนั้นเราก็ไปบอกลูกเราบอกหลานเราเล่าเราให้ฟังว่าเวลาเราเกิดมาไม่ใช่เฉพาะมีมนุษย์อย่างเดียวก็จะมีเผ่าพันธุ์อื่นด้วยฉะนั้นเราต้องประคองทั้งความคิดทั้งการกระทำของเราสุดท้ายวันนี้นะคะชีวิตเราอ่ะเวลาเราจะไปไหนเคยทุกคนเคยแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวใช่ไหมคะพี่ซี่ไปเที่ยวมาเยอะมากหลายประเทศแล้วประมาณยี่สิบประเทศมั้งคะทั่วโลกอะไรเงี้ยแต่ว่าจะเล่าให้ฟังว่าก่อนที่จะไปเที่ยวต่างประเทศอะค่ะพี่ซี่ได้รับรายการมาเฮ้ยจะต้องไปเที่ยวที่นี่สมมุติไป阿拉สก้าอย่างเงี้ยพอไป阿拉สก้าทำยังไงคะอ๋อในรายละเอียดของทัวร์เนี้ยค่ะเขาบอกว่าเวลาจะไปเที่ยว阿拉สก้าเราต้องไปร่องเรือร่องเรือสำราญล่องเรือสำราญพอล่องเรือสำราญปุ๊บมันต้องอาศัยอยู่ในเรือกี่ชั้นนานกี่วันอากาศเป็นยังไงแล้วเสื้อผ้าต้องเตรียมอะไรไหม มีกล้องถ่ายรูปไปไหมต้องเอาร่มไปไหมอย่างเงี้ยค่ะพี่ซี่ต้องเป็นนั่งเตรียมประมาณประมาณสองวันอะไรเงี้ยเตรียมเสื้อผ้าเตรียมว่าสิ่งที่เราต้องเอาไปเป็นยังไงบ้างขนาดเราใช้ชีวิตที่阿拉สก้าสิบวันเรายังเตรียมขนาดนี้เลยแล้วชีวิตของเราอะคะใช้ชีวิตเราก็ไม่รู้วันตายฉะนั้นเราต้องเตรียมเราต้องอ่านคู่มือชีวิตเราต้องรู้ว่าชีวิตเราต้องดำเนินไปแบบไหนนะคะน้องๆเรารู้คู่มือของการใช้ชีวิตของเราแล้วรู้ว่าเราเป็นใครมาจากไหนมาทำอะไรบนโลกใบนี้รู้ว่าวัตถุประสงค์ของการสร้างชีวิตของเราก็คือว่าเป็นตัวแทนของพระองค์บนหน้าแผ่นดินสร้างความเจริญบนโลกใบนี้ให้ความเคารพภักดีกับพระเจ้านะคะแล้วก็เพื่อทดสอบความศรัทธาวันนี้ค่ะอยากให้ทุกคนกลับไปไปใช้ชีวิตให้มันมีอิสรภาพแต่ว่าอิสรภาพที่มันอยู่ในกรอบใช้ชีวิตแบบมีความสุขแล้วก็อะไรที่พี่ซี่พูดในวันนี้แล้วมันมีประโยชน์ก็ขอให้พวกเราเอาไปใช้แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดก็ขอมาอัพในที่นี้ด้วยเพราะมันเป็นความผิดพลาดของพี่ซี่เองวันนี้ขอบคุณราชินีทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามาติดตามแล้วก็อยากให้เอาไปพัฒนาไปใช้กันวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าจะมีอะไรมาเล่าให้ฟังค่อยติดตามกันนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ